สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำในการตัดต่อแล้วก็การเตรียมสอนออนไลน์ของอาจารย์ดวงเด่นนะคะ ตามมาเลยค่ะ
แน่นอนเลยอันแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ จะเป็นรุ่นไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดสดในส่วนของการสอนได้นะคะ ในส่วนของอาจารย์เองเนี่ยก็มีหลายอุปกรณ์มากเลยนะคะ มีทั้งมือถือ iPad นะคะ ซึ่งเป็น iPad Pro นะคะ แล้วก็ iPad mini รุ่นเก่านะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็กลับไปใช้ในยุคแรกๆที่ตัวเองชอบถ่ายก็คือ จะใช้ตัวจับแบบนี้นะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตาม อันนี้ซื้อที่ตึกคอมถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้เอาไว้จับเวลาที่จับมือถือนะคะ ในการถ่ายออนไลน์ ตอนนี้เลือกใช้ Facebook Live เพราะว่ามันสะดวกในการที่เรานั้นจะถ่ายทอดสด เนื่องจากจำนวนห้องเนี่ยมันจุไม่พอจึงต้องใช้ Facebook Live ตัวอุปกรณ์จับเนี่ยจะทำให้สามารถจับขึ้นมาจับโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วสามารถถ่ายได้ในลักษณะแบบนี้อะค่ะ ซึ่งมันสะดวกมาก อันนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จำได้ แต่ก่อนนะซื้อแพงมาก ห้าร้อย สุดท้ายก็กลับมาใช้ตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนเดิมคือตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ก็อันนี้ก็ซื้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน เอาไว้จับตั้งกล้องนะคะ การตั้งกล้องเนี่ยก็ทำให้มันนิ่งนะคะ ในการถ่ายหน้าตัวเองหรือว่าถ่ายสิ่งต่างๆนะคะ มันค่อนข้างที่จะสะดวกพอสมควรนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์หลักๆ แล้วก็ถ้าสมมุติสอนใน Google Classroom ที่ใช้ Google Meet เนี่ย ก็จะมีไมค์เพิ่มเข้ามาอีก ก็คือไมค์ของ โบย่านะคะ ซึ่งอันนี้สั่งออนไลน์ได้ไม่แพงมากนะคะ น่าจะไม่เกิน สามร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวนะคะ แต่คราวนี้พอพอซื้อโทรศัพท์ใหม่คือ iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ย มันค่อนข้างเสียงดีมาก ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ไมค์เท่าไหร่ ถ้าเกิดไลฟ์โดยการใช้ Facebook Live อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่ที่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ในการช่วยสอนได้ง่ายมากก็คือ iPad นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสามารถเอ่อเอาไปปรับใช้ให้สะดวกกับตัวเอง ถ้าไม่มี iPad ก็มีวิธีการอื่นอีกเยอะแยะนะคะ ในยุคเริ่มต้นเลยก่อนที่จะมี iPad นะ สมัยก่อนไม่มี iPad เลย ก็จะเตรียมการสอนโดยใช้สมุดเลคเชอร์แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเอ่อเป็นคนที่จะต้องเตรียมเอกสารการสอนเองทุกอันเพื่อให้สามารถเข้าใจแล้วก็ทำให้นิสิตนั้นน่ะเขาได้ได้เข้าใจเราไปด้วยแบบที่เราเข้าใจนะคะ ก็เลยทำสมุดเลคเชอร์เป็นเหมือนสมุดโน้ตอะค่ะ แม้จะมีหนังสือยังไงก็ต้องเตรียมเป็น paper นะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้ให้สอนได้คล่องแล้วก็สรุปได้ได้ชัดเจนมากขึ้น อันนี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษทำมา ห้า ปีแล้วนะคะ ก็ก็จะเป็นเล่มเดิม ก็จะมีการเขียน เอ่อเป็นเหมือน mind map นี่คือไม่มี iPad เลย แล้วก็ยังคงใช้สอนอยู่นะคะ เพราะว่ามันอ่านง่ายนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกอันนึง คือการเตรียมสอนออนไลน์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราพูดมันเหมือนต้องลำดับว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะคะ ถือว่าเป็นเป็นทักษะที่ยากมาก เพราะมันจะต้องสรุปออกมาให้เข้าใจ แล้วก็ในระหว่างสอนออนไลน์เนี่ยนิสิตก็จะมีสมาธิที่สั้นกว่าตอนเราสอนในห้อง ในห้องก็สั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในการสอนออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นกว่า เราจึงต้องหาจุดที่มันเป็นส่วนของ keyword ที่พูดให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ดังนั้นมันจะเตรียมการบ้านหนักพอสมควรในการสอนแต่ละครั้งสำหรับส่วนตัวค่ะอืมแล้วก็บางครั้งเราก็ไม่สามารถสอนเต็มเวลาได้หมด เพราะว่าเด็กเขาจะยังไม่เข้าใจมากนัก เนื่องจากว่าในช่วงของเน็ตที่มีการถ่ายทอดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คราวนี้ก็จะมารีวิวตัวจับนะคะในการสอนออนไลน์เนี่ย ตัวนี้ใช้มา ห้า ปีได้แล้วค่ะ ตั้งแต่มีการติวสมัยก่อนก็เป็นติวเตอร์ออนไลน์ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักเลย แล้วก็จะฉายหน้าจอลงมาแบบนี้นะคะที่เห็นกล้องนี้จะเป็นของ Oppo Reno สอง นะคะ ซึ่งคือกล้องเป็นกล้องที่ดีมากๆเลยในสำหรับมือถือ เพราะว่ามันค่อนข้างชัดมากๆเลยนะคะ ในการจับภาพการขยายนะคะ หรือว่าทำให้หน้าเราสวยเป็นขึ้นเป็นพิเศษเลยนี่คือคือกล้องเนี่ย <laughs> มันก็สำคัญเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือมีมีโทรศัพท์ของไอ้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะค่ะ มันมันชัดกว่าก็เลยเดี๋ยวนี้ก็จะใช้ iPhone สลับกับ Oppo Reno นะคะ ในการใช้ในการสอน เพราะว่ามันทำให้ภาพชัดแล้วก็สีสวยนะคะทำให้น่าสนใจในการเรียนการสอนด้วย เนี่ยภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เวลาจับ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งกล้องให้มันใกล้หรือไกลก็ใช้มือบิดนี่แหละค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้น่าจะหาซื้อได้ตามมือร้านมือถือนะคะ คือน่าจะมีตามห้างที่ขายมือถือ แล้วก็อันเนี้ยเวลาจะจับให้มันสั้นลงก็ตัวนี้เอาไว้ส่องหน้าหรือตั้งนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจับง่ายมากนะคะ แต่อันนี้ไม่สามารถจับสอนได้ค่ะ อันที่จับสอนได้เนี่ยคือตัวนี้นี่ใช้อยู่ทุกวันตอนนี้ที่สอนออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราเลือกใช้ Facebook Live ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้นะคะ คราวนี้จะเป็นการแนะนำ application ที่ใช้ในการสอนออนไลน์ แล้วก็รวมไปถึงการเตรียมสอนออนไลน์ เรามี iPad นะคะ หมายถึงว่าใครเลือกซื้อ iPad หรือมีอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำเลย application นี้ดีมาก คือชื่อว่า Good Notes นะคะ ซึ่งเป็น application ที่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะ อันแรกเลยที่ใช้เป็นประจำนะคะ มันจะสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ทั้ง พี ดี เอฟ หรืออยากจะสร้างเอกสารใหม่เพื่อมาใช้เขียน สแกน หรืออัปโหลดภาพ ตอนแรกมันจะเหมือนกับว่าใช้ยากนะคะ แต่ต่อไปเนี่ยถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะคล่องเอง อันนี้คือการ crop รูป คือถ่ายเป็นภาพเป็นไฟล์มาสอนวิชา English for Lawyer เนี่ย มันสามารถที่จะสแกนเป็นภาพลงมาในตัวของ iPad แล้วจากนั้นเวลาเราใช้แล้วก็แค่เขียนขีดเขียนนะคะ เปลี่ยนเป็นปากกา แล้วก็ขีดเขียนลงไปได้เลย แล้วก็ลบได้นะคะ อันนี้ก็จะง่ายมากในการที่เราจะใช้แทนกระดาษ กรณีที่เราเลือกที่จะมี iPad หรือเลือกที่จะซื้อ iPad เนี่ยก็ก็แนะนำ application นี้นะคะ อีก application หนึ่งนะคะ อันนี้ไม่เสียตังค์ แต่จะต้องอยู่คู่กับพวก iPad นะคะ หรือเอ่อ iPhone อันนี้จะมีนะคะ เนี่ยค่ะ ชื่อของเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ Sketches นะคะ Sketches จะมีเฉพาะใน iPad ซึ่งอันนี้ฟรี เราอยากจะซื้อให้มันเป็นเอ่อพรีเมียมขึ้นมาก็ได้ ทั้งหมดที่เห็นตรงนี้ก็คือเออพอดีเป็นคนชอบวาดภาพอยู่แล้ว มันก็เลยสามารถทำให้วาดเป็นภาพออกมาได้ง่าย มีการเติมสีอะไรได้หมดเลย คล้ายๆกับ Procreate นะคะ แต่ว่าส่วนนี้รู้สึกชอบการเขียนแล้วก็รู้สึกชอบปากกาของของ Sketches มากกว่า ออกวาดออกมาแล้วมันดูละมุนกว่า แล้วแล้วแต่ความชอบ อันนี้ก็จะไว้ใช้เตรียมสอนหลายหลายวิชาเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมันเอาไว้ วาดภาพเขียนได้ มันมันเหมือนอัปเกรดให้มันมีกระดาษหลาย ๆ แบบมากขึ้นนะคะ เป็นสื่อการสอนที่ที่ดีเหมือนกันนะคะ ที่เราจะเตรียมได้ผ่านผ่านเทคโนโลยีพวกนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะเอาไว้สร้างสร้างพวกงานเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น Procreate อันนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะคะ เตรียมการสอนอย่างเงี้ย เช่น สอนภาษาอังกฤษก็อยากจะเขียนแต่ตัวหนังสือสังเกตดูมันจะไม่สวยเหมือนกับ Sketches นะคะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะใช้ Procreate ก็จะใช้ Procreate ในการวาดรูปมากกว่านะคะ ก็จะใช้เป็นภาพที่จะเอาไว้เป็นสื่อการสอนนู่นนี่นะคะ เพื่อให้นิสิตนั้นมีความสนใจในภาพต่างๆ ที่เราสอนเป็นคำคม เป็น วีดิทัศน์ที่เราจะเอาไปประกอบในภาพที่เราสร้างเองนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับที่ตัดต่อคลิปขอใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะคะ โปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อคลิปที่ว่าดีที่สุดจะชอบ InShot เพราะว่า InShot อ่ะมันฟรีนะคะ แค่เราลบลายน้ำหนึ่งครั้งเราก็สามารถเลือกสีของภาพให้เป็นสีจาง สีเข้ม สีอ่อน หรือผิวขาวอะไรได้ ก็ผู้หญิงก็จะชอบให้หน้าเรา bright ใช่ไหมคะ มันก็จะเลือกได้ อันนี้คือการตัดต่อวิดีโอก็สามารถตัดได้ง่ายด้วยนะคะสำหรับในส่วนของ InShot จะเป็นโปรแกรมแรกที่ใช้แล้วก็ยังคงใช้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นโปรแกรมตัดต่อ นอกเหนือจากนี้ ตอนนี้เริ่มมาใช้ วี แอล แอล โอ นะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งในการทำ อันนี้แนะนำเลยว่าให้ดาวน์โหลดไว้ทั้งในมือถือแล้วก็ทั้ง iPad อันนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือและ iPad นะคะ เป็นโปรแกรมตัดต่อที่ดีอีกโปรแกรมหนึ่ง มีการ์ตูนเยอะด้วยนะคะ ให้เลือกในการเอามาทำการตัดต่อนะคะ เนี่ยมีอันนี้ค่ะ InShot เนี่ย แล้วก็ วี แอล แอล โอ นะคะ ที่ที่ใช้ คลิปที่ตัดสั้นลงมาอีกนิดนึง แล้วชอบเพลงมากนะคะ ถ้าไม่ได้เอาไปลง YouTube เนี่ย สามารถที่จะทำได้ นั่นคือเหมยตุนะคะ น่าจะเป็นของจีนนะคะ ส่วนนี้จะตัดต่อได้ไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ แนะนำให้ดาวน์โหลดไว้ทั้งในมือถือแล้วก็ทั้งใน iPad เลย ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ มีเพลงประกอบอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ที่ที่ใช้ในการตัดต่อสั้นๆ ก็จะใช้เหมยตุ เอ็ม ที ตรงนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะเนี่ยโปรแกรมนี้นะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ที่ดาวน์โหลดมาแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่จุดหนึ่งนะคะ คือคือ Notability ก็คือมันสามารถบันทึกเสียงได้ไปคู่กัน อันนี้จะเป็นส่วนที่ทำในวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะคะ ก็จะมีการเขียนแล้วก็มีการแปะลิงก์ สามารถเชื่อมโยงลิงก์แล้วก็คลิกได้เลยนะคะ มีการไฮไลท์คล้ายๆกับ Good Notes นะคะ แต่ว่าอันนี้สามารถบันทึกเสียงคู่ได้นะคะ อันนี้ก็ทำของปีที่แล้วนะคะ ทำเค้าโครงการบรรยายวิชาคดีบุคคลกับคดีเมืองนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะสำหรับตัวของ application ที่ใช้กับการเรียนการสอนนะคะ ช่วงแรกๆเคยลองใช้ Keynote ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็พอพอมันมันใช้ มันก็จะมีตัวที่เราชอบที่สุดนะคะ ก็สุดท้ายก็ก็ไปใช้ Good Note ซะมากกว่า อันนี้ก็คือของ Keynote ก็จะใช้คล้ายๆกับ Good Note นั่นแหละ เขียนก็ได้ แล้วก็พิมพ์ก็ได้ อันนี้จะมากับเครื่องเฉพาะในส่วนของ iPad แล้วก็ iPhone นะคะ นี่ก็จะมีอยู่แค่นี้สำหรับโปรแกรมที่ใช้สำหรับการสอนออนไลน์ของอาจารย์ดวงเด่นนะคะ ส่วนอื่นๆก็อาจจะมีการสแกนก็คงจะแนะนำ Clear Scanner ที่สามารถใช้ได้นะคะ อืมแล้วก็ถ้าสมมุติเป็นคนที่ชอบอัดคลิปสั้นๆ ตอนต้นๆเลยที่เคยใช้จะชื่อว่าเอ่อ application ที่ชื่อว่า Clips นะไม่ค่อยได้ใช้มากจนลืมเนี่ยค่ะ อันเนี้ย มันก็จะให้เราทำได้แล้วก็สามารถทำซับไตเติลได้ด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าการรีวิว application แล้วก็อุปกรณ์ในการเตรียมสอนออนไลน์เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย